สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC หล่าอุ๋งอิ๋ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล สัปเหร่อ ป๋องๆ แน่เด้อ พี่น้อง มื้อนี้เกิดหยังขึ้นอีกแล้วครับพี่น้อง กับรถของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือรถของ เอาง่ายๆ กับรถของเสี่ยนนท์ครับพี่น้อง รถของเสี่ยนนท์เกิดหยังขึ้นครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับพี่น้อง เกิดอุบัติเหตุก็ให้กำลังใจเสี่ยนนท์ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เสี่ยนนท์ก็สู้ๆ ต่อครับพี่น้อง ทุกอย่างมันบ่มีหยังแน่นอนครับพี่น้อง มันมีพลาดได้และมันมีเกิดเหตุได้ เมื่อมีเกิดเหตุแล้วเฮาก็แก้ปัญหาตรงนั้น เป็นจุดเป็นจุด มันก็สิดีครับพี่น้อง ผมเชื่อว่าทุกอย่างมันสิเรียบร้อยครับพี่น้อง แต่เอาง่ายๆ อ่ะ มื้อนี้ก็ลูกน้องเสี่ยนนท์ก็สิขับรถไปโดมเนาะพี่น้อง โดมสาวน้อย แต่บังเอิญมันเกิดเหตุเกิดขึ้นมาเนาะครับ อันหนึ่งก็คือฝนตกกับครับพี่น้อง สองก็คือมันมีรถเก๋งคันหนึ่งที่โผล่ออกมาหักหลบครับพี่น้อง เห็นบอกว่าหักหลบรถคันนั้นล่ะครับพี่น้อง เฮ็ดให้คันที่บรรทุกของมา บรรทุกไฟมานะครับพี่น้อง เกิดสไลด์กลิ้งขึ้นมาได้อีกครับพี่น้อง เป็นครั้งที่สองแล้วครับพี่น้อง ของรถของเสี่ยนนท์ครับ เป็นครั้งที่สองแล้ว จังใดก็ให้กำลังใจเสี่ยนนท์หลายๆ ครับพี่น้อง ให้กำลังใจสู้ๆ ครับพี่น้อง สู้ๆ ครับพี่น้องครับ รับรองว่า FC ให้กำลังใจแท้ๆ ครับพี่น้องเนาะ จังใดก็สู้ สู้ไปต่อครับพี่น้อง ทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นได้เสมอ แม้ว่ามันสิแบบว่าเกิดยาก แต่มันก็เกิดได้ มันมีความผิดพลาดได้เสมอครับพี่น้อง มีอย่างเดียวครับพี่น้อง ต้องระวังครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ผมเชื่อว่ามันมีหยังครับพี่น้อง สาวน้อยก็ เสี่ยนนท์ก็คงจะเห็นบอกว่าสิเอารถอีกคันของสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปก่อนครับพี่น้อง เอาเครื่องไฟของระบบนั้นไปก่อน ไปติดตั้งในงานวันที่ 30 นี่ครับพี่น้องเนาะ วันที่ 30 สิงหานี่ที่สิจัดงานพบปะ FC หรือว่าพบปะ FC ของสุคนนะครับพี่น้อง ผมก็คงสิบ่ได้ไปนะครับพี่น้องเนาะ ผมก็คงสิบ่ได้ไปเด้อมื้อนี้ เพราะว่าหยังผมฮู้อยู่ครับพี่น้อง เรื่องเงินอันเฮาสิบ่เพียงพอที่จะไปได้ แล้วก็ลูกต้องไปโรงเรียน ต้องดูแลลูกอีกส่วนหนึ่ง ก็เลยบ่สามารถสิไปได้ จังใดก็ให้ทุกคนที่ไปก็ให้มีความสุขกันหลายๆ ครับพี่น้อง เล่นให้สม่วน เล่นให้สม่วน เล่นให้สนุก ให้เต็มที่ รับรองว่าไผไปนี่ ผมว่ามีความสุข เพราะว่าผมก็อยากไปอยู่ครับพี่น้อง ว่าอยากไปอยู่ แต่มันก็บ่มีโอกาสได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องครอบครัวเอย เรื่องเงินเอย เรื่องหลายๆ เรื่องที่เฮาเกิดขึ้นซุมื้อนะครับพี่น้อง มันก็เลยบ่ได้ไป จังใดก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับพี่น้อง เป็นหยังนะพี่น้อง แล้วอีกมื้อหนึ่งเฮาต้องได้เจออีหล่าอุ๋งอิ๋ง เฮาต้องได้เห็น เพราะว่าเริ่มเปิดวงปั๊บนี่ มันก็สิมีการเข้ามาในทางกรุงเทพฯ อยู่แล้วครับพี่น้องเนาะ เช่นที่ฮู้ๆ เนี่ย วันที่ 8 มกราเนี่ยครับ อยู่ วัด โกกากครับพี่น้องโกกากนั่นแหละที่8มกรามีอยู่แล้วครับพี่น้องจังไดเฮาก็ได้ไปอยู่แล้วรับรองว่าอีหลามาผมก็สิติดตามผมจะพยายามว่าคันอีหลาเข้ากรุงเทพมื้อใดสิพยายามสิให้ติดตามไปได้ให้ได้ครับพี่น้องซูมองแต่ตอนนี้ก็ ต้อง หาเงินก่อนหาเงินก่อนครับพี่น้องทั้งซ่อมรถเอ่ยหลายๆเรื่องครับพี่น้องหาเงินก่อนเพื่อสิได้มืออีหลาเข้ามาสิได้ติดตามอีหลาไปได้เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละครับพี่น้องก็เรื่องปัญหาเรื่องนั่นแหละครับพี่น้องทุกอย่างที่ว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะครับพี่น้องของเสี่ยนนท์กับมื้อนี้ที่ว่ารถคว่ำ เนาะมันก็เกิดไปเหตุมันก็เกิดได้เสมอครับพี่น้องเพราะว่าบ่มีหยังแน่นอนครับพี่น้อง อุบัติเหตุบ่มีไผให้อยากเกิดครับพี่น้องแต่มันก็เกิดขึ้นได้ครับพี่น้องจังใดก็สู้ๆครับพี่น้องให้เสี่ยนนท์สู้ต่อเพื่อ อนาคต ข้างหน้าเพื่อ สิ่งที่ดีงามข้างหน้าครับพี่น้องสู้รับรองว่า FC ทุกคนสิซอยสนับสนุนซอยติดตามอยู่แล้วล่ะครับพี่น้องเนาะจังใดก็เฮาก็ ติดตามไปเบิ่งครับพี่น้องว่าสิเกิดหยังขึ้นแน่แต่ละมื้อนะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องก็ถ้าเบิ่งนะครับพี่น้องว่าไลฟ์สดมื้อนั้นสิเป็นหยังแลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง เพลง พอกรรชัยครับพี่น้องเพลงพอกรรชัยเนี่ยเป็นยังไงครับพี่น้องตอนนี้โด่งดังแล้วครับพี่น้องโด่งดังคักเลยครับพี่น้องผมก็เอาไปลงนี่ยังไม่คนเบิ่งเป็นพันเป็นหมื่นเป็นพันแหละครับพี่น้องเบิ่งเป็นพันแหละของผมเนี่ยครับพี่น้องแค่ผมเอาไปลงนะ คนเบิ่งเป็นพันแหละครับพี่น้องผมเชื่อว่าเพลงของ นี่เอาออกต่อไปนี่ผมว่าคนสิเต้นหลายครับพี่น้องคนสิเต้นหลายเชื่อว่าสิเต้นแท้ละครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเห็นบอกว่าสิมีการไลฟ์สดเพลงนี้นำในมือวันที่30สิงหาเนี่ยครับพี่น้องก็ผมเชื่อว่า พอกรรชัย ต้องฝึกไว้ฮ้องไว้แน่นอนครับพี่น้องไปหมองใดเฮาสิเห็นแต่มันแท้ครับพี่น้องถึงเสียงเพลงมันอาจสิแบบว่าเป็นเรื่องที่บ่ เหมาะแต่ในการที่มาเปิดเปิ้นมันสนุกสนานกับการโชว์มันกลับเป็นอีกเรื่องนึงนะของเฮาที่แบบว่าซุมื้อเนี่ยมันเปิดโอกาสให้ทุกคนที่ว่าโชว์ในเรื่องที่ดีก็มันบ่แม่นว่าเรื่องน่าเกลียดหยังครับพี่น้องเป็นเพลงสนุกสนานเฮาก็ ถ้าติดตามถ้าเบิ่งว่า พอกรรชัยเฮาสิ เต้นเป็นจังไดสิเล่นเป็นจังไดสิฮ้อง เสียงเป็นจังไดก็ติดตามครับพี่น้องก็นี่แหละครับพี่น้องต้นเหตุก็คือ น้องเบียร์ที่ครับน้องเดีย น้องเดียที่ว่าน้องแม่นว่าครับพี่น้องน้องเดียไอ้เบียร์เบียร์หรือเดียนะผมก็จะไปเบียร์เบียร์ ไอ้น้องเบียร์นะครับต้นเหตุตรงนั้นแหละครับพี่น้องได้ไปเห็น เพลงนี้ก็เลยได้เอามาเล่นเอามาโพสต์เฮ็ดให้มันมีกระแสขึ้นมาทันทีครับพี่น้องมีกระแสขึ้นมาทุกมื้อเนี่ยแห่งทุกคนเห็นเอาไปเห็นแหละครับพี่น้องบอสโจผมก็เห็นเฮ็ดแล้วครับพี่น้องหลายๆคนนะครับในวงนะก็เอาไปเล่นแล้วครับพี่น้องเล่นหลายคนแล้วแต่ บ่แน่ใจว่าข้างนอกตอนนี้ผมบ่ทันเห็นนะครับพี่น้อง ผมเห็นแต่คนในกลุ่ม FC นะ FC อีหล่า FC สาวน้อยนะครับ ผมเห็นในกลุ่มนี้นะครับ ตอนนี้เอาไปเห็นหลายๆคนแล้วครับพี่น้อง คนที่เว้าเล่าข่าวหรือว่าคนที่เอาไปหยังกะ คนที่บ่เคยเต้นก็ต้องเต้นครับพี่น้อง อีกคนหนึ่งที่บ่เคยเต้นเลย ผมนี่ครับ <laughs> ผมบ่เคยเต้น ผมก็ต้องไปเต้นครับพี่น้อง
บ่แม่นเด็กน้อย บ่แม่นเด็กน้อย ผู้ใหญ่
เต้นแล้วมีความสุขนะครับพี่น้อง
อย่ามาคุมเซิง อย่ามาคุมเซิง อย่ามาคุมเซิงข้อย บ่แม่นเด็กน้อย บ่แม่นเด็กน้อย ผู้ใหญ่แล้วเด้
เฮ็ดให้เฮานี่ครึกครื้นขึ้น
กระจอก
เฮานี่มีความสุขขึ้น ได้เต้นเพลงที่แบบว่า คือเห็นนะครับพี่น้อง นี่แหละ ทุกอย่างมันมีสนุก มีสนาน มีความมัน มีความเด่นอยู่ในนั้นครับพี่น้อง เฮ็ดให้ทุกคนได้เห็น ทุกคนได้ฮู้ว่าเพลงเพลงนี้ปังแท้ครับพี่น้อง เชื่อว่าปังอีกแล้วครับพี่น้อง ปังรอบสองครับพี่น้อง รอบแรกอาจบ่ปัง แต่รอบสองปังแน่ครับพี่น้อง เข้าไปเบิ่งได้ครับพี่น้อง ผมเชื่อว่ามันคงขึ้นหลายแล้วครับพี่น้อง ตอนเนี้ยเพลงนั้นคงขึ้นหลายแล้ว เป็นจักหมื่นจักแสนแล้วบ่แน่ใจนะครับพี่น้อง เพราะว่าคนต้องเข้าไปเบิ่งทุกคนแหละครับพี่น้อง คนที่ติดตามสาวน้อย คนติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง หรือติดตามทุกพ่อกรรชัยนำนะครับพี่น้อง ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าไปเบิ่งแท้ครับพี่น้อง จังใดก็ตามครับพี่น้อง เว้าไปเว้ามาก็อย่าลืมครับพี่น้อง มาติดตามผมเพิ่มแหน่เด้อครับพี่น้องนะ ไผที่บ่ทันมาติดตามที่เห็นคลิปนี้ก็ซอยมาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่ครับพี่น้อง ติดตามให้แน่ แท็กซี่หลงทางชาแนลครับพี่น้อง สัปเหร่อ ป๋องๆ ก็คืออยู่ในนามพ่อฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง ในนามพ่อฮักที่หรือ FC สิบอก FC ก็ได้ครับ FC อุ๋งอิ๋ง หรือพ่อฮักอุ๋งอิ๋งก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิไปหาอีหล่า สิเห็นอีหล่าอยู่เรื่อย ใกล้ชิดอีหล่าอยู่เรื่อย ก็คันได้ไปก็ได้เห็นนะครับพี่น้อง ก็สิฮู้จักหลายๆคนในกลุ่มนะครับพี่น้อง ที่เด่นๆ ที่เฮาได้ใกล้ชิดนั่นแหละ ซุมื้อเนี่ยเริ่มหลายขึ้นแล้วครับพี่น้อง จากกลุ่มน้อยๆ ตอนนี้ก็กลุ่มแบบว่า แต่ก่อนก็อาจสิเป็นแต่แบบว่าบ้านฮัก คนก็อยู่ส่วนหนึ่งบ่ใครเข้ามา แต่ช่วงนี้เริ่มเข้ามาหลายแล้วครับพี่น้อง เริ่มเข้ามาในกลุ่ม เริ่มเข้ามาเห็นหลายๆคนแล้วครับพี่น้อง มันมี ก็คือมีกลุ่มพ่อฮักกับกลุ่มพ่อฮักอีก กลุ่มพ่อฮักไอ้บ้านใหญ่ แล้วก็กลุ่มพ่อฮักกลุ่มผมอีกกลุ่มหนึ่งครับพี่น้อง แต่ช่วงหลังเนี่ยผมก็อาจจะบ่ได้ไปเข้ากลุ่มเขาหลายครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้โอกาส บ่มีโอกาสได้ไปเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยได้ไป เดี๋ยวโอกาสหน้าอาจสิได้ไปหลายกว่านี้ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ FC สาวน้อย FC หล่าอุ๋งอิ๋งที่มาติดตาม ที่มาเบิ่งมาแยงครับ ขอบคุณครับ